เวลาตั้งเตาถ่านมันจะมีกลิ่นไอของฟืนนะฮะ ของฟืนไอความร้อน ยิ่งไอน้ำนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเหมือนกับธรรมชาตินะครับ คิดถึงอดีตที่ผ่านมา มันความทรงจำหรือว่าภาพเก่าๆ มันวิ่งแวบขึ้นมาเลยว่า โอ้ แต่สมัยก่อนก็ยังอยู่นะ ก็จะตื่นว่าตี 2 ประมาณนี้แหละฮะ ต้มนึ่งข้าวนึ่งน้ำยังเรียบร้อย ตำตงตำแจ่วไว้ให้ลูกให้หลานให้อีกไปกินทำงาน เสร็จแล้วกลางเว็นแล้วก็นอนพักผ่อนนะพี่น้อง <laughs> ไอน้ำเยอะมากเลยนะพี่น้อง ถ่านเตาเหมือนกันฮะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่หลานเอาไปใช้ก็แตกแล้ว แต่มันก็ถือใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมีโอกาสไปซื้อที่สกลใหม่นะครับ ใบตองที่ย่างปลาพร้อมแล้วนะครับ เตรียมไว้ให้เอื้อยนะ สะเดาก็เรียบร้อยแล้วนะ น้ำปลาหวานก็ทำละ เดี๋ยวนี้เราจะไปวัดกันนะพี่น้องนะ ตื่นแต่เช้าได้เปรียบหลายอย่างนะฮะ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ดูคนรอบข้างด้วยนะครับ พอดีติดถนนมันก็เลยมีรถ 24 ชั่วโมง รถวุ่นวันวุ่นวันก็เลยไม่ต้องตกใจนะฮะ เวลารถต้นไม้ต้นตอกมันจะได้เปรียบ ไม่ต้องเสียงดังเท่าไหร่นะ เพราะว่ารถมันวิ่งตลอด 24 ชั่วโมงเสียงดังอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เอามือมาคลำ แต่ก่อนมันจะมีสมุนไพรนะครับ มีสมุนไพรขิง นิ้วก้อย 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 ตอนนี้มันชาแค่ปลายประสาทเฉยๆ นะครับ จะสู้ จะยอมแพ้นะฮะ ต้องสู้ เพราะมีคนข้างหลังรอเราอยู่